สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการสถานีทุนมนุษย์สัญจรครับพามาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศที่อุตรดิตถ์อีกแล้วครับณขณะนี้เองผมยืนอยู่ที่วนอุทยานต้นสักใหญ่ครับและที่นี่เองเนี่ยนะฮะเราเคยมีโอกาสมาถ่ายทำรายการโทรทัศน์กันแล้ว 3-4 ครั้ง แต่ถือว่าเป็นการบูรณาการทางความคิดความรู้โดยเฉพาะเรื่องของวนอุทยาน แล้วก็เรามีปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการดูแลรักษาต้นน้ำลำธารรวมทั้งป่าไม้สำคัญยิ่งคือเราต้องการจะพัฒนาทรัพยากรบุคคลโดยให้เกิดความยั่งยืน โดยใช้สิ่งแวดล้อม นวัตกรรม ธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พรุ่งนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นวันสงกรานต์ครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งสำหรับขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเรานะครับแล้วที่วนอุทยานต้นสักใหญ่นี่นะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่ประชาชนคนไทยในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับจะเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเที่ยวสำคัญยิ่งก็คือจะมีบรรยากาศสำหรับวันสงกรานต์ครับแล้วก็ถือว่าบริเวณนี้เองเนี่ยเราได้มีโอกาสมาเชื่อมต่อการสร้างภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะการนำกลุ่มนักศึกษากลุ่มผู้ดำเนินการที่เป็นผู้นำในเชิงวิทยากรต่างๆ เข้ามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับท่านผู้ชมครับแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการด้านเรื่องของป่าไม้วนอุทยานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาคนอย่างยั่งยืนด้วยความสุข เราเปรียบเสมือนกับรากฐานของทุนมนุษย์นั้นมาจากรากเหง้าที่แท้จริงของทรัพยากรบุคคล นั่นคือมาจากกระบวนการคิดมาจากวิธีการต่างๆหลากหลาย เราเปรียบเสมือนกับการที่มีต้นสักใหญ่นะครับ มีรากมีลำต้น มีใบ มีกิ่ง มีก้าน มีสาขาครับ แล้วเกิดความยั่งยืนครับ แล้วตอนนี้เองนะบรรยากาศที่นี่เองเนี่ยเป็นวนอุทยานต้นสักใหญ่ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แล้วถือว่าบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยนะครับใกล้จะเย็นแล้วเนี่ยเราอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ ว่าเรื่องของการเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะเอาทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็เชื่อมกับประเพณีการปฏิบัติเดิมของเยาวชนคนไทย แล้วก็เรามีเด็กอาสาหลากหลายนะครับ วันนี้เองฮะเรามีเยาวชนต้นแบบฮะหลากหลายครับ อยู่มุมนี้แล้วครับ เด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะมาช่วยผมด้วยนะครับ มาเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรรับเชิญหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นน้องเบลก็ดีน้องบูมนะฮะหลากหลายตรงนี้ไข่มุกด้วยนะครับ จะมาช่วยกัน แล้วก็วันนี้เองฮะเรามีกลุ่ม เยาวชนต้นแบบของไทยเราเนี่ยนะมาร่วมกันออกค่ายอาสาครับแล้วถือว่าเป็นการปลูกป่าที่สมบูรณ์แบบอีกรูปแบบหนึ่งครับ วันนี้เองฮะเราเชื่อว่าคงจะมีวิธีการทำให้เราได้รู้นะครับว่าวันหยุดวันสุดสัปดาห์วันสำคัญสำคัญเนี่ยเราก็ไม่หยุดเว้นฮะเราอยากจะเสริมสร้างเยาวชนครอบครัว ให้เกิดความผาสุกอย่างยั่งยืนครับ อย่างน้อยคือเรามีต้นสักใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงบริเวณนี้แล้ว แล้วถือว่าเราจะพาไปสัมผัสกับภายใน เพื่อจะเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่างให้ทุกท่านได้รู้นะครับ ว่าการที่เราเอารากฐานของเยาวชนสังคมครอบครัวเป็นองค์ประกอบในเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เดินถูกทางแล้ว แล้วถือว่าวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์วันครอบครัวจะเป็นต้นแบบต้นน้ำในเรื่องของกระบวนการทางความคิด โดยเฉพาะการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายตั้งแต่เยาวชนมาจากเด็ก แล้วก็มาจากเป็นการ เน้นเรื่องบุคลากรที่มีความสำคัญของประเทศไทยของเรานะครับ เราถือว่าทุนมนุษย์สามารถสร้างได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศภายในของวนอุทยานต้นสักใหญ่ครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ